สวัสดีครับ มาพบกับ North Tech Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว CRV นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen 4 นะครับ ที่เห็นจะเป็นตัวหน้ากากรุ่นใหม่เป็นไซส์ 9 นิ้วนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ บางคนไม่ชอบ 10 นิ้วนะฮะ เพราะว่าปุ่มไฟฉุกเฉิน 10 นิ้วมันจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นไซส์ 9 นิ้ว เดี๋ยวมาดูเรื่องของมิติมันก่อน มันก็หน้ากากมันก็จะนูนออกมานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้บังแอร์อะไรเนาะ นี่นะครับไซส์ 9 นิ้วนะครับ ตัวที่ลูกค้าติดไปวันนี้จะเป็นตัวรุ่น T3 นะครับ สเปคอยู่ที่ RAM 2 ROM 32 นะครับ ตัว Android version 10 เนาะนี่นะฮะ ก็ปุ่มพวงมาลัยใช้ได้ปกติครับ รุ่นนี้ลูกค้ากล้องหลังมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่เอาต่อขึ้นจอนะครับ ก็จะขึ้นข้างบนในจอ iMid เดิมนะครับ โอเค มาดูฟังก์ชันของตัวจอกันนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ใส่ซิมไม่ได้ก็แชร์ Hotspot จากมือถือหรือ Wi-Fi ใกล้เคียงนะครับ นี่นะ เป็นจอ IPS คมชัดนะครับ มุมซ้ายมุมขวา ดู Netflix ได้นะครับ ตัวนี้มี Netflix ลงมาให้จากโรงงานนะครับ ก็มี Account Sign In ก็ดูได้นะครับ ซึ่ง Netflix ใน Play Store จะไม่มีให้โหลดนะครับ Google Map ครับ นี่ก็โหลดใน Play Store ได้นะครับ ใช้งานทั่วไป FM ต่างๆ เอามาดู YouTube กันหน่อยนะครับ ก็ใช้งานเหมือนมือถือครับ คิดว่ามือถือเครื่องหนึ่ง ส่วนในเรื่องของความคมชัดก็จะเป็นออโต้นะครับ ตามความแรงของเน็ตนี่นะครับ
We live in cities you'll never see. Blackpink in your area. 보란 듯이 무너져서 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두
นะครับ
손을 뻗어봐도
นะฮะจอคมชัดสามารถเล่น2หน้าจอได้นะครับ ก็แตะค้างแล้วก็สไลด์นะครับ นะฮะ9 นิ้วครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสเปคเนาะ ตัวสเปคก็จะมีตั้งแต่แรม1ถึงแรม6นะครับ ที่ร้าน CPU ก็4 คอ 8 คอใส่ซิมได้นะครับ ขอบคุณครับ